ยอดขายพุ่งกระฉูด ยอดยึดถล่มทลาย ต้องยกให้พี่เขาเลย รุ่นนี้นะออนิวดีแม็กซ์4ประตูโฉมใหม่นะปี 2020 21 22 นะปีกายนี่ 2565 นะต้องบอกว่ายอดขายเขา นะพุ่งกระฉูด นะแล้วก็นะยอดยึดถล่มทลาย <laughs> ต้องยกให้พี่เขาเลยขับโกโก้ไว้ชั่ว3-4 เดือนครับพี่น้องอ้าวออนิวเมื่อนี้ไอเสียมอยู่กับฝูงออนิวดีแม็กซ์4ประตูแพนเหมือนกัน
อา
นะเมื่อนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 6 คัน
โอ้สุดยอด
<laughs> ก็ยังชั่ว
สบายใจเลย
<laughs> นะอยู่6คันมีทั้งตัว
ครับ
LDA
อา
นะแล้วก็ตัว S ครับนะต้องบอกกันว่าปีที่แล้ว 2565นะเขาคือแชม
ครับครับ แชมป์เลย
ป์อันดับหนึ่ง
ครับ
นะเขาได้รับถ้วยไปแล้ว
อา
ในประเทศไทย
ครับ
ถ้วยที่หนึ่งก็คือ ขายดีอันดับหนึ่ง
สุดยอดตบมือ
ย อดขายอะไรนะพุ่งกระฉูด
พุ่งกระฉูด
อันดับหนึ่งแล้วก็ถ้วยที่สอง
ครับ เฮ้ยให้รางวัลก่อน
รางวัลที่สอง
ครับ
ยอดยึดถล่มทลาย <laughs>
โอ้โฮ น่า
อันที่สองนี่มันไม่ได้ค่อยน่าภูมิใจเท่าไหร่นะ
น่าภูมิ น่าภูมิใจจริงๆเลย
<laughs> มาครับวันนี้ไอเสียมอยู่กับ D-Max 4ประตูปี 2020 21 22 ชมใหม่ทั้งนั้นเลย
ครับ
เรียกไม้หมื่นโล 20,000 โล 30,000 โลครับพี่น้องนะออกมากับพกกันพังพอนกันออกมาโกโก้
ครับ
3-4 เดือนแล้วก็ปล่อยยึดกันครับพี่น้อง
อืม อืม
นะจัดโปรโมชั่นฟรีดาว
ครับ
ผ่อนเริ่มต้น 7,900 ชมวัยรุ่นชมวัยรุ่นวัยรุ่น <laughs> เบิ่งกันเลย เริ่มจากสีขาวไฟหน้าตัวท็อปมันคือ LDA
LDA
นะล้อไม้ยางไม้ทุกคันรถพวกนี้ไอเสียมการันตีไม่เฉียวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกามาเป็นรถนะ ที่บอกไม่ได้ผ่อนนั่นแหละ
ครับ
นะยอดขายมันพุ่งกระฉูดก็มันก็บอกแล้วมันเลยมีเยอะ
อืม ครับ
ยอดยึดเกิดถล่มทลาย
ถล่มทลาย
<laughs> อันนี้ขออนุญาตนะ
อืม
ขอโทษด้วยไอเสียมออกมาให้คอนเทนต์ซื้อ
เออ
นะอย่าด่ามากนะพี่น้อง
อา
เนี่ยเอามานะล้อไม้ยางไม้ CE 28ครับพี่น้อง นะไม้เหล็กหมื่น20,000 โลครับพวกนี้โอ้โหจัดส่งลงร้อยทุกคัน
อืม
เอาดิ มือสองแม็กใหม่ยางใหม่ฟรีดาวครับพี่น้องไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวผ่อนเริ่มต้น 7,900 นี่แหละมันออกง่ายแบบนี้แหละ
อืมออกง่ายขายคล่อง
<laughs> ออกง่ายขายคล่อง วัยรุ่นหน้าใหญ่ใจไม่ถึงคันที่สองเป็นตัว S ครับ หน้าปี 2020 ไม้หลักหมื่นเหมือนกัน คันที่สาม นี่เขาตรงคอนเซปต์เลย
ยังไง
นะรถหนี นะ
หนีอะไร
หนีไฟแนนซ์ <laughs> หน้าตัวใหม่ 2022ก็คิดสภาพเอากันแล้วกัน
ครับ เออ
นะท่านได้ผ่อนค่างวดไหมนี่
เออ
มาดูครับ นะนี่ไอ้ก็จัดทรงลงล้อให้ล้อเป็นที่ E37 เลเซอร์แดงโอ้โหเป็นไง แม็กใหม่ยางใหม่ ทุกคัน นะสวยงาม เลขไมล์20,000โลหนึ่งสู
อืม
นะมาฟรีดาวน์ บางคันมีท่อบางคันท่อเดิม
ครับ
พี่น้องเลือกเอาจะเอาท่อแต่งท่อเดิม แต่รถทุกคันการันตีไม่เฉี่ยวไม่ชนไม่ตำไม่ตีลังกาครับ
ครับ อ่าพลิกคว่ำไหม
นะให้ดู ไม่พลิกคว่ำครับ
ครับ ไฟไหม้ไหม
นะ ไม่ไฟไหม้ครับ
น้ำท่วมไหม
ไม่คงไม่ท่วมน้องรถปีเดียว จะเอาที่ไหนมาท่วม <laughs> นะ อ่ะสวยงามครับร่องแก้มเดิมฝากระโปรงไม่เคยถอด เครื่องเดิมทุกคัน มีแค่ล้อใหม่ยางใหม่ที่อ้ายจัดให้แล้วก็มีท่อเป็นบางคัน
ครับ
นะจัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ครับ มาเลย คันต่อมามีเลือกสีด้วย จริงๆมี
อืม
X Series ด้วยนะอันนี้ทำรถไม่ทันเอาไปใส่แม็กใส่ยางก็เลยไม่ได้เอามารีวิวให้
อ่า ครับ อืม
นะมีหลากหลายครับพี่น้อง มาเลย นะเขาคือเบอร์หนึ่งยอดขายแซงโตโยต้าเรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
รอดเยอะยอดยึดก็แซงทุกแบรนด์เรียบร้อย
เรียบร้อย น่าภูมิใจจริงๆ ผมภูมิใจตรงนี้เลย
เออเอาภูมิใจมันก็ต้องได้สองรางวัลเลยดิ
เออ
คนเรามีทั้งเหรียญทั้งสองด้านทั้งด้านดีและด้านเสีย
ครับผม
อันนี้ไม่น้อยไหม
ไม่20,000ครับ
20,000โล
อ่า
เฮ้ยเสียงหวานเนาะเนี่ยนะ
ว่าหลังคาไม่ถอดไม่แกะครับ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ อย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเลย หวานเจี๊ยบ
มาไปดูเครื่องครับนี่ล้อสวยหน่อย ล้ออะไร
เวล
นะแม็กใหม่ยางใหม่ทุกคัน เครื่องเดิมๆหน้าเดิมคานเดิมร่องแก้มเดิมฝาโปรงไม่เคยถอด นะเมื่อก่อนย้อนไปเมื่อ 3-4 ปีที่แล้ว
ครับผม
นะเบอร์หนึ่งก็คือโตโยต้า
ครับ
เขาคือยอดขายอันดับหนึ่งคือครอง
อืม
สำหรับโตโยต้ารีโวเมื่อปีที่แล้วมีการเปลี่ยนโฉมเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเมื่อก่อนหน้านี้เมื่อปีตั้งแต่เปลี่ยนโฉมฉลามมา
อ่า อ่า 20 2020 ครับ
นะ All New ฉลาม
อืม
หน้านี้ กระฉูดครับพี่น้อง
อืม
ไม่ว่าเป็นกระฉูดทั้งยอดขายทั้งยอดยึด <laughs> เขาครองชนะโตโยต้าไปที่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยเลย
กินขาดทุกแบรนด์
เออ
เป็นที่นิยมของวัยรุ่นหมู่มากวัยรุ่นกลุ่มในประเทศไทย
ครับ อ่า ใช่
ทั้งวัยรุ่นผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สูงผู้สาว ผู้เฒ่าผู้หยังมาก
มักแห้ง
มักแห้งนะต้องยกให้เขาเลยแต่งรออันนี้ LDA ครับไปหน้าตัวท็อปล้อเทพๆนะตัวท็อปแบบนี้โอ้โหหวานไหมเสียง นะตัวท็อปจะต่างกันก็คือมีหน้าจอไมค์น้อยพวงมาลัย
เดิมเดิมคันนี้เดิม
multi
อ่า
นะ LDA ท็อปอย่างก็ท็อปไม่สุดนะ
ครับ
มันมีตัว M ตัว Z ตัวอะไรก็ไอ้ไม่ท็อปนี่มันตัวกลางนี่ก็เอาอีกแล้วก็พวกมันล่อกูอีกโอ้ย
อืม อืม เอาอีกแล้ว บอก
มันท็อปกว่าตัว S มานิดนึงเท่านั้นนะนี่ไม่มีไฟเลี้ยว
เออ
นะไฟเป็นโปรเจคเตอร์ นะเอาสวยงาม
รถพี่มีแต่คันสวยๆอย่างเลย
แจ่มไหม
แจ่มแมว
ก็บอกแล้ว นะใหม่ๆทั้งนั้น ยอดขายเขาคือถล่มทลาย
ครับ
นะไม่งั้นคุณไม่เห็นก็อ้ายหรอก <laughs> ยอดยึดก็เช่นกัน
เออ
จัดได้ทุกอาชีพไอ้บนหลังนะจัดได้ทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถมประมงทุกอาชีพฟรีดาวไปเลยนะสำหรับออนิว4ประตูนาฉลามโฉมใหม่พี่น้องสนใจนะนี่แค่ส่วนหนึ่งนะ
ครับ
ข้างในอีกเยอะ
อืม
ข้างในอีกเยอะพี่ไม่ได้เอามานะเหมือนกันเว้ยเป็นมือหนึ่งมือสองเราต้องยอมรับความจริงว่ามือสองก็ขายดีนะพี่ก็ขายดี
ครับ
แต่เนื่องในยอดขายดีมันก็ต้องยึดเยอะเป็นธรรมดานะเป็นวัฏจักรครับพี่น้องนะโมเมนต์ว่าขายดีแล้วมันก็ยึดหน่อยเขามันก็เปลี่ยนแปลงไปได้ครับพี่น้องมันก็เป็นตามกลไกของ
อืม อืม ตลาด
ตลาดนะ โอเคไหม
โอเค
นะเอานะออกรถ0 บาทปีแรกผ่อน7,900ปี2ผ่อนหมื่นนิดๆวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจรนึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้ช่วยทุกการดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้องพิมพ์คำว่า
สุดครับไอ้เสม
พิมพ์คำว่า
แจ๋วครับไอ้
พิมพ์คำว่า
จวดอีกแล้ว
แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว